การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ณ เมืองหางโจวประเทศจีน ที่รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่เก็บชัยรวดทั้งสองเกมในรอบแรกได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสองไปอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับญี่ปุ่น ไต้หวันและคาซัคสถาน ซึ่งในรอบสองมีกติกาคือทีมที่เจอกันมาในรอบแรก จะไม่ต้องลงแข่งขันกันแต่ให้ยึดผลการแข่งขันจากรอบแรกที่เจอกันมาคัดเอาอันดับที่ หนึ่ง และ สอง ของทั้งสองกลุ่มผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ โปรแกรมการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลไทยมีดังนี้ วันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามเต๋อชิงสปอร์ต เซ็นเตอร์ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไทย พบคาซัคสถาน พี พี ที วี เอช ดี เอ ไอ เอส Play วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามเต๋อชิงสปอร์ต เซ็นเตอร์ สิบแปดนาฬิกาญี่ปุ่นพบไทย พี พี ที วี เอช ดี เอ ไอ เอส Play